ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นุ่มหมามคนเดิมปาต่อยคนมีเส้น บ่าวใช่บ่าวเขียดนะครับ กะ สิได้นำของมาเซ่นไหว้มากกราบไหว้มาถวาย ปู่ขุนหาญเนาะครับ กะมีทั้งหัวหมูนะครับท่านผู้ชม มีหัวหมูมีผลไม้ มีอา อาหารเป็นลาบก้อยข้าวเหนียวเหล้าขาวนะครับมาถวายปู่ขุนหาญ อ่า หลังหวย ออกนะครับท่านผู้ชม กะ นะครับเดี๋ยวไปหาหนุ่มอามกับป้าต้อยกับทีมงานนำกันเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปเบิ่งสิ่งของสิมากราบไหว้ปู่ขุนหาญนะครับ
หมูมีมีลาบ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ผลไม้หวาน
ไปนะครับท่านผู้ชม
ตาตาสร้างมาไปหน่อย โมแมนตาสร้างมาตอนผมบอกเอ้าคือมีเลขแต่ว่าตอนเขาไอ้
ไปนะครับนี่ครับท่านผู้ชม
เขียนเรื่องนี้มาเขียนไปจริงนะ
นี่นะครับสิ่ง ของศิวาสิมาถวาย
นี่ว่าเอาเอา เดี๋ยวตรงมันออก
กราบไหว้ถวายปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม
มันบดก
อ่ามีทั้งหัวหมูนะครับท่านผู้ชม อ่าผลไม้ ครับ
ตอนที่ออกไปละตอนนี้เบิ้งต้องแล้ว
หมากซี่ข้ามยาซี่กอกนะครับ ครับอ่า
เบอร์อะไร
ขันหาขันแปดครับ
ไอ้
ของหวานของข้าวนะครับ
เขียน
ที่ว่าถวายปู่มื้อนี้นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวตอนกลับมาให้
ทีนี้บ่าวเขียดว่าใช่กำลังทำความสะอาด
เออว่าเห็นอย่างเลยนี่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 
นี่นะครับท่านผู้ชม
เอาเอาเห็นก่อนหลังการวะ
ครับ
เอา
อ้าว
นี่นี่หลังหลังจากกล้องเอากล้องออกบ้าง
ครับ อ่ะ
หลังหลังจากกล้องแล้วเอากล้องออกเอามามามาเห็นมาเห็นนั่นเอาเห็นมาเห็นอย่างเลยอ่ะ
อยากเขากว้างซื่อๆเขากว้างไม่ได้ค่าได้
เอาเอา เอาต่อยเอาเอากล่องลงไปกันนะเอากล่องลงไปเอากล่องลงไปมามาเอา เอาเอามันมามา เอา โอ้ยน้องมาเกียรติ
อ่าไปทำความสะอาด
ครับสวัสดีสวัสดีครับหนุ่มอามครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
สวัสดีครับป้าต่อยอ่า
วันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาไหว้ปู่ขุนหาญอย่างเดียวไม่ไม่ต้องจุดเลขธูป
อ่าอ่า ครับ
ไม่ได้จุดอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า ขนาดไม่ได้จุดไม่ได้หยังเด้ยังมีเลขหัวหมูติดมาเสย แต่ว่าเป็นหยัง
อ่าครับ
เลขหัวหมูนี่ตั้งแต่อาสั่งมาแล้วมันเขียนห้อยเขียนแล้ว
แม่นเพิ่นเพิ่นมา
คือจะเขาเขียนน้ำเบอร์ไหม
เพิ่นเขียนน้ำเบอร์ไอ้น้ำหัวหมูมานะครับ
งานปที่นี่ที่นี่เขาเรียกว่าต้ม มันมันที่หายมันบอกมันบรมปที่นี่
อืม
ของเพอต้องให้ปูเห็นต้องออกแน่นอนเบิ่งส่งนะ
อืม ครับ
เอา
อืม
ทะเบียนรถได้ห้ามแบบที่ไหนโอ้บ่แน่เด้อ
เอ้า อุ้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาวิน อะไรก็เกิดขึ้นในเรื่องงวดงวดนี้เด้
นี่ครับ
อาร์ตนางก็จอทั้งผัวทั้งเมียเร็วทีแนวครับ
ทะเบียนรถ นี่นะคะทะเบียนรถ
เอาอะไรกจอ
นะ
อะไรกจอ
ก็จอก็นั่งก็จอดิ
บ่ ที่ยังก็เกิดขึ้นได้เด้อรถคันนี้ได้พาเอาหัวหมูเอาลาบเอาก้อยมาถวายปู่ขุนหาญแหม
นะครับท่านผู้ชม ครับ นี่นะครับ
อ่ะ
ไปนะครับก็จะได้
ไปค่ะ
อ่าหัวหมู
บ่าวไส้บ่าว
ผลหมากลากไม้
สะอาดแล้วแล้ว
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับไป
เอาเย็นอะไรนะสวัสดีครับ
อ่าถวายปู่ขุนหาญนำกันนะครับท่านผู้ชม
เป็นไงบ้างวันนี้
ครับ
เป็นไงบ้าง
ไปครับ
เอาดีเลย
ไปค่ะ
อืมเบ้าเขียดกำลังขมักขมักเขม้นทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชม
เอ้าเดี๋ยวได้
ไปนะครับท่านผู้ชม
ผ่ายังอยู่อาวิน
ตกใจหมด
เอ้า
โอ้ยผ่ายังอยู่
อ่าผักผักขมาพื้นนี้ก็ยังอยู่
ผ่าเข้ามาที่ที่เขาเห็นกันที่ว่าเชื่อมันในวิดีโอกล่องมันตกไหม
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลมพัดตกมาอยู่นี่
ตกใจเนาะ
สองสี่
เดี๋ยวนะ
นี่เนาะค่ะ
ว่าว่าจังไดอ่ะ
เอาขาเข้ามายังอยู่
แต่ว่าจังสันน่ะตัวเนาะ
อ่า
เดี๋ยวนะต้อง
เดี๋ยวนะครับตรงนั้นก็จะได้ทำความสะอาด
ให้ผมพักไปก่อนนะ
ก่อนนะครับ เอาทำความสะอาดให้ปู่ขุนหาญก่อนเพราะว่าจะได้นำของมาถวาย
มือนั่นนะพาเข้ามายุ่งที่
นะครับท่านผู้ชม
เขาเรียกยุทธานีเลยมันนั่น
อืมอืมอืม
จำได้อยู่ ตัวไม่ห้อยอ่ะ แต่ว่าข้าเจ้าเห็นเป็นสามศูนย์แปดศูนย์กันในหัวเดียว
เออ
อืม
แม่นเป็น
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตรงตรงไหนนะผู้ชม
อยู่ใช่ผ่า
มันมิ้นมิ้นตรงไหน
เดี๋ยว เอาเลขถูกที่นี่ ยัง
สูตรเก่า
โอเลขถูก
ใช่ผ่าด้านด้านใดมัน
ชายผ้า กระบอกหูด้านเลยอ่ะ
อืมเพิ่นก็สิเอายันผู้เพิ่นมา
เลขถูกต้อง
ถวายโน่นนี่นั่นอยู่นี่เพิ่นจะเอาผ้าตัวนี้ไปเซ็ตบัดนี้มันก็อาจสิลบเลื่อนล่างไปก็ได้เด้
อืม แมนแมนแมน
อ๋อเลขกล้วยเอาบาว
ข้างล่าง
มาเลขกล้วยก็มีเลย
ไส้เห็นกล้วย
ไม่ยังไม่ยัง
เลขกล้วย
เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อืม
เอา
สองสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
กำลังสิเก็บก็เลยบ่กล้าเก็บ
ถ้าสองอย่างท่านผู้ชมเห็นเป็นหยังเออเดี๋ยวอย่าไล่อย่าถือไปถือมา
โอ้ขอโทษครับ มีหนึ่งเด้นี่
ฮะ อ๋อ
อ๋อแม่นี่ดีกว่าให้
แม่นนี่หนึ่งสองสี่
เอ้า โอ้ยผู้ใดมาไหวจริง
โมโหกำลังสิเก็บว่า
อ๋อกล้วยกล้วยเพิ่นมาไหว้
มันแปลกไหม
หนึ่งสองสี่
เนี่ยนั่น
หนึ่งสองสี่
เอาศูนย์ต้น
อ้าว
เอออันนี้ก็เป็นศูนย์ก็ได้
นั่น
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสี่ศูนย์ มันวะ
แมน
เอา
เอา
เป็นยังหาเป็นหายโชคหายลาภเขาเห็นตามนี้เนาะ
ครับ อ่าเลขกล้วยเห็นเป็นหนึ่งสองสี่
เอาไปเบิ่ง
หนึ่งสองสี่ศูนย์ท่านผู้ชม
ศูนย์นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะเพิ่นเอาผลไม้มาถวายปู่แต่ว่าเหลียวเห็นอยู่เลข
เอา น่าจะจะเบิ่ง
อ่า
กล้วย
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมผมก็จะได้
เป็นหนึ่งสองสี่จะเป็นศูนย์ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เตรียมของนะครับ
นี่ครับ
นี่
หนึ่งสองบอกครับ
เตรียมของหวานกันนะครับ
สี่
บริเวณรอบๆ
ศูนย์ครับ นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้นะครับ
นะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความสะอาดซอยเบาใช่แล้วก็จะได้ เก็บสิ่งของที่ว่า
ทีนี้อาวิน ท่านผู้ชม
มัน
อ่า
แห้งเก็บออกไปนะครับท่านผู้ชม
อาวิน อัมพายุ
ครับ
ท่านผู้ชมคือคือช่วงนั้นน่ะ
ครับคำนวาม
ที่เรามาถ่ายงวดที่แล้วใช่ไหม
ว่า อ่าว่าจะไหนมา
ที่บอกว่าไอ้ ที่บอกว่าเห็นเป็นศูนย์หาแปดที่ว่าทั้งทั้งในเหล็กถ้วยถ้วยถ้วยแก้วเห็นเป็นหนึ่งหาแปดหนึ่งแปดหาไหมเดี๋ยวเห็นในถ้วยแก้วนะ
อ่าอ่า แมนแมน
ที่บอกว่าเขาใครเขาความเห็นเหล็กถ้วยแก้วเหล็กเหล็กไอ้ศูนย์หาแปดที่ไหนมันยุ่งนี่
ใช่
มาบ้าง
ไปเข้ามา
นี่ ที่บอกเอาวินไหม
อ่า
โอ้ยอยู่ข้างกำแพง
ศูนย์หาแปดนี่ไหม
อ่า
อืม
อีที่บอกวินไหมมันอาจจะไม่ห้องห้องเห็นไหม
แม่นอยู่ค่ะ
แมนแมน
นี่ไงท่านผู้ชมนี่ไงที่บอกว่าศูนย์ห้าแปดเนี่ยที่มันเป็นม้วนศูนย์ตะกอนเนี่ย
อ่าอยู่ เอ่ออยู่ขางกำแพงเนี่ยท่านผู้ชม
เออข้ามกำแพงท่านผู้ชม ศูนย์ห้าแปดท่านผู้ชมดีเลย
อืม นี่ครับท่านผู้ชม
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
อืม ในหลอกสารคนเนี่ยบังเลยโลด
อืม
นะคะศูนย์ห้าแปด
เป็น เป็น เป็นโชคเป็นลาภเบิดเนาะนุมาม
แมนอีหลี
รอบศาลรอบ
รอบสารเพิ่น
บริเวณอ่าสถานที่ของปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม
โอ้ลมแรง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป อ่าวัดกวาดทำความสะอาดซอยเบ้าใช่ก่อนนะครับท่านผู้ชม
เขาบอกว่าจะทำห้องน้ำเนี่ยก็ตรงนี้เลย เพื่อนบอกว่ารอเกี่ยวข้าวก่อนนะครับคือจะถมดินตรงนี้นะแล้วบอกผู้ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ข้าวป่าถ้าพูดถึงจะทำเป็นแบบป่าเนี่ยข้าวได้เกี่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ บอกเกียรติทำอะไรบ้าง เนี่ย มาล้างถ้วยครับอ๋อล้าง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม
จะมาขอให้แล้ว ปู่ขุนหาร วันนี้ อ่าคือเรามาไหว้ปู่ขุนหารนะครับมาไหว้ปู่ขุนหารก่อนเดี๋ยวช่วงตอนกลางคืน
เทียนจุดใดบ่ใส่
ผมกับทีมงานค่อยมาขอกันนะครับให้ปู่กินอิ่มหนำสำราญซะก่อนเขาจะมาขอเพิ่น
ที่ธูปเด้อ
เนี่ย
นะครับว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยหนุ่มอาร์มก็ขอไปเลยดิไม่เอา ให้ปู่กินก่อนมันเป็นการคัดคัดการกินเพิ่น
แม่นค่ะ
ให้เพิ่นกินได้นอนได้อิ่มเต็มที่
แม่น
ได้เบิ้งให้ให้เลขเขาเต็มที่
ครับ
อ่านะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็ มีลาบมีก้อยเนื้อมีผลไม้รากไม้มีทุกอย่างเลยท่านผู้ชมหัวหมูมาไหว้ผู้ขุนหารนะครับอ่า แต่ก็ คำว่าก่อนก่อนว่าขอเลขกู เป็นยังไงก็ได้ขอหรอก เลขหัวหมูมาแทนวันนี้นี่เออเจอได้หัวหมูเดี๋ยวจะซอง ไอ้ผ้าซองมึงเบาเขียดนี่บอกว่าเบาเขียดไปใส่เบาเขียดไปอ่า
ทำธุระ
ทำธุระอยู่นะครับเนี่ยล้างจานล้างอะไรให้ปู่นะครับผมนะเบาแขกก็ล้างเรียบร้อยแล้วแต่เบาเขียดไปล้างซ้ำ นะครับ
บ่าวเขียดเพิ่นย้านบ่หลอนบ่
สตี้บ่มีหมองล่าง
ติ
เฮ้ยหมดแล้ว เดี๋ยวมากราบไหว้บอกกล่าว ปู่ขุนหารไปพร้อมๆกันเด้อมูเจ้าเด้อนะครับผมเนาะเออ เออ ไปชง
หึ
ไปชง ลมแรงคุณผู้ชม ลมแรง เดี๋ยว
แกงปูหายบ่ปูปืนระเบิด
หืม
แกงปูจาน
ลมมันแรงท่านผู้ชมมันจุดติดยา แป๊บนึงนะครับขอจุดนี่ก่อนลมมันแห้ง
เอาใส่จุดไอเอาบ่บ่ต้องจุดเทียนก็ได้ดอกมันล่มเฮาเพราะว่าเฮาจุดแล้วล่ะเอา
ดูแบบว่าวิธี
เออ
อ่ะ ปึ๊บ ไปของหมู นะครับมาท่านผู้ชม มากราบไหว้บอกกล่าวปู่พร้อมกันนะครับผมนะ อ่ะมาโอเคครับผมตามนั้น สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่ะอาวินบอกกันเลย
สาธุเด้อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมป้าต้อยคนมีเส้นบ่าวไทยบ่าวเขียด
โอ้ยลม
อ่ามื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อที่ว่า ทีมงานนี่ตั้งใจ
ลมแห้งครับตอนนี้
เพื่อนำหัวหมู ผลไม้กับข้าวเป็นลาบก้อยเป็นข้าวเหนียวเครื่องเหล้าขาวมะพร้าวน้ำหอมแอปเปิลกล้วย
ครับ
ส้ม แล้วก็มีทั้งมีทั้งไอ้องุ่นมี
องุ่น
สับปะรดมาปูเครื่อง
ครับผม
อ่าธูปเทียนดอกไม้ มากราบไหว้บูชามาถวายปู่ขุนหาญเพราะว่า
พวงมาลัย
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี อ่าหลังจากเลขออกหวยออกแล้ว ลูกหลานก็มีความยินดีและนุ่มอามนี่ก็ได้รับ อ่ายอดผู้ติดตามถึง สี่แสนซับ ก็ได้นำหัวหมูมาถวายพร้อมกับทีมงานอ่ามาบวงสรวงถวายให้ปู่ขุนหาญซึ่งเป็นที่เคารพและ
ทุกทุกท่าน
ยึดมั่น อ่าซึ่ง เป็นที่ศักดิ์สิ่งอ่าศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ให้ลูกหลานได้มากราบไหว้ได้ขอโชคขอลาภ
ครับผม
อ่าผ่านไป เอฟ ซี ทั่วโลก ได้โชคได้ลาภนำกันหลายผู้หลายคนหลายท่าน
ครับผม
ก็มื้อนี้ทีมงานก็ได้นำสิ่งของมาถวายให้ปู่ ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆที่ซอยเหลือลูกหลานทีมงาน เอฟ ซี สุผู้สุคน
ครับผม
อ่า ก็ ร่างใดโรงพยาบาลต่อเลย
ก็ ใครจะมาขอปู มื้อนี้สิได้บ่บ่ได้มารบกวนปู่หรอกแต่ว่าเดี๋ยวมื้อแลงลูกหลานสิมาหา คือมื้อนี้ให้มาถวายปู่ให้ปู่กินอิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อ ให้เอาตัวเด็ดให้ลูกหลานให้ เอฟ ซี ไปฝาก เอฟ ซี ให้เพิ่นได้ เบิดหนี้เบิดสินกันได้ถูกรางวัลในแง่กันเด้อปู่เด้อ งวดนี้แหละปู่ที่ลูกหลานมาขอของงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เด้อปู่เด้อจัดไปฟังมังเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ นี่เด้อ
เสียบเลยใช่เสียบ ดูครับ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ากับมีคนเพิ่นกับมีคนมากราบมาไหวกัน นะครับกับปู่ขุนหาญเนาะ บาเคียดเมื่อกี้หายไปไหนมา
ยันล้านนี่
ล้างถ้วยอยู่วะไอ้ก่อนก่อนล้างถ้วยไปไหนมาก่อนล้างถ้วย
ทำธุระ
ทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหม
แม่นเลย
ผงผงล่างผง
โอโอเค
อืมละ
ยังใส่ของอยู่
โอ้ นี่แต่บ่ฮอมานั่ง
หอมากกันแล้วเลย
มา
อืม เลยครับ
อืม
อืมเอา
เหี่ยวเนี่ยเนาะ
เหี่ยวจับเอาจับเอา
หืม เอาอยู่เด้อไป
ไม่เหี่ยวก็ได้
เออ อืม เป็นหอยนะปูผสมไป
อืม
อืม เออว้าย เฮ้ย
เออ
ปลาเหล่าโต
อืม
อ่ะทำนี่ล่ะ
ที่
เดี๋ยว
ปูเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆอยู่
ไป
สาธุ
ไปนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ไหวหัวหมูกันเดี๋ยวมาแรกจะมาขอเบิ่น
มีพอเพิ่น
ครับผม
ที่เพิ่นได้น่ะ
โอ้เอโอเอฟซีเพิ่นบ่
แม่ครับผม
ที่เพิ่นได้น่ะหลวงพ่อน่ะ
อ๋อหลวงปู่บ่
อืม
ครับ เออเพิ่นติดตามผู้หยังอยู่
อ๋อหลวงปู่เพิ่นมานี่คือกันบ่
ครับวันนี้ก็มี ทั้ง
เอาปะ
พี่น้องให้บ้านนะครับผู้ศรัทธามาจากทางไหนเนาะครับสวัสดีครับ
นี่กรุงเทพเนี่ยมุกดาหารเนี่ยครับ
อ๋อครับครับครับสวัสดีครับผมมาจากมุกมุกดาหารครับผม มากับเอ่อ
ค่ะ
อาจารย์
พระ
สวัสดีค่
ผมครับ
อาจารย์พระอาจารย์เพิ่นอยู่วัดไหนเนาะครับ
ะ
อยู่ท้องสูงครับ
น้องสูง
ครับ
ทางไหนเนาะครับน้องสูง
อยู่มุกดาหารเนาะครับอยู่
อ๋อมาจากมุกดาหาร
อ๋อ
แม่นครับ
ครับตั้งใจมาหนีเลยเหรอครับไม่จังไหนครับ
แม่นครับ
อันนี้เนาะค่ะกับมี
อ๋อครับครับผม วันนี้ทีมงานในนุ่มบามคนเดิมมาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเส้นนะครับก็ ก็ได้นำหัวหมูมามาถวายปู่ขุนหาญเพราะว่า เพิ่นก็นุ่มบามเพิ่งได้โชคได้ลาภกับเพิ่น อ่าได้สี่แสน sub ก็ก็เลยมื้อนี้ก็เลยหลังหวยออกก็เลยเอา ผลหมากรากไม้ ขันห้าขันแปดเทิงหัวหมู
แล้วก็เบิ่งแล้วก็ติดตามอยู่แล้วก็เพิ่นก็เบิ่ง
ครับ ครับ
โอ้ยจะว่าจะว่าตัวจริงเนี่ยคน
ครับครับนี่มาพอกันพอดี
โอ้ยเห็นตัวจริงมาพอตัวจริงแล้วค่ะ
ว่าอยากเห็นตัวจริงโอ้ยอยากเห็นตัวจริงอามด้วยคนว่า
ครับเป็นเหตุบังเอิญ
นี่ก็มาพอตัวจริงเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
โอ้ยมาพอเลยครับ
ไปนี่พ่อไปนี่พ่อโอ้ยตายอยู่เด้ออามเด้อคนว่า
โอ้อธิษฐานใดอธิษฐานใดดังใจเลยครับนี่ท่านผู้ชมเอ้ย
อ๋อ อ๋อที่ไอ้ทางมุกดาหารเพิ่นมาเนาะค่ะเพิ่นมาหา
ถือว่า ปาฏิหาริย์นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
นี่ครับ
หลังจากถวายหัวหมูแล้วนะครับผมก็ชอบท่านผู้ชมเขามาเบิง
ในหัวหมูเลยยกเป็นเลขน้ำเบอร์
แสดงว่าผู้ผู้
เป็นหนึ่งสี่แปด
อ่า
ผู้เพิ่นอยากให้ออกเด้เนาะ
แมน
มาเบิงเพราะว่า มีตัวเลขครับที่หัวหมูที่
หนึ่งสี่แปดเจ็ดสี่แปด
ป้าต่อยเราเราสั่งมาจากพ่อค้านะครับ
นะครับผมท่านผู้ชมนะนะ
อ่าเอาจากมานี่ครับ
ไปค่ะ
เอาประมาณนี้นะครับ
มีมีเลขติดอยู่หัวหมูเพราะว่าบ่ฮู้ว่าพ่อค้าเพิ่นเขียนเป็นเลขนำเบอร์หรือว่าอันใดผมก็บ่ฮู้เนาะครับ
ที่เราได้เห็นกันนะครับ
ลงไปเพิ่นก็บ่เห็นเนาะค่ะ
บาเกียรติเป็นไงบ้าง
เพราะว่าสังเกตเบื้องตอนยกมานะผมเห็นเห็นเป็นตัวเลขเดี๋ยวผมจะไปทายเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ดีป่ะ เมื่อนั้นเมื่อนั้นบาเกียรติเมื่อนั้นกินไปเห็นตรงนี้หลักเลยป่ะบาเกียรติว่าการจำบาเกียรติมันน่ะ
จังแล้ว
เห็นบาเกียรติยังเสียว
อ่า
เห็นเห็นเห็นกับตาเจ้าของเลย
มันไม่ตัวเนี่ยเนี่ย
เก้าอี้เลยนะ
อืม
มันมอนใส่
เห็นเลยเห็นเลยนะ
แสดงว่า
เห็นเลยอ่ะ
คือตรงๆเลยดีบาเกียรติเห็น โอ้โหคนรู้ปะ
ว่าเจ้าไอ้เนี่ยไม่หมด
บ่บ่เห็นอย่างเดียวได้วินเมื่อนั้นในรถนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
ยังเหี่ยวแตก
ทางช่องเสนอ
เหี่ยวแตกเส้น
มองไม่มีเขาไม่อยู่
เหี่ยวแตก ว่าเหี่ยววะ
นั่งเคยอยู่
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเห็นเหี่ยวแตกอยู่
คือ
มองไม่อยู่
คือ
เอาบ่เหี่ยวบ่เหี่ยวบ่เหี่ยว
คือได้ยิน คือได้ยินแซ่ๆกินแซ่ๆเออ
มันไม่หรอกแต่ว่ากินแซ่ๆได้รถไหมเออกินแซ่
มัน
เออ
มันผ่าตรงนี้นี่
ๆโอ้โอ้เป็นตัวนี้มาเป็นตัวนี้มาอีกตัวหนึงมา
อื ม อ่ะ
มันแมน
อ๋ออีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน
เดี๋ยวรอรอให้ป้าต้อยระเบิงนะครับเดี๋ยวผมก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
โอเค นะก็มองไงเห็นดี
เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ย
คือเห็นเก้าอี้ได้ดีลากเลย
ลากเลย
ท่านผู้ชมเอ้ยบ้าเขียนสุดยอดเห็นไหม
คอยจับตาเบิ่งหัวหมูดีๆ
แล้วว่าเขียนว่าปูศักดิ์สิทธิ์ป่ะ
เนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
โอ้นี่คน
นี่ครับท่านผู้ชม
อืมขนยาวเลย
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เป็น
ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับผมขอ
อาหารหวานข้าว ขันหาขันแปด
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
หมากสีค่ำยาสีกอก
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้โอนมาร่วมทำบุญด้วยกันร่วม
นะครับ ที่ได้นำมาถวายนะครับ
ไหว้กับปู่ขุนหาด้วยกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีของงวดงวดนี้ของงวดที่ สิบหกธันวาคมนี้
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะเอาตามนะครับผม กับปู่ขุนหาญสมาคนเดิมกับป้าต่อยคนมีเซนต์กับมาวิน Channel แล้วก็บ่าวชัยบ่าวเขียดนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
นี่ครับนี่ครับเลขอยู่ข้างแก้มหัวหมูที่ซื้อมาจากตลาดแล้วเพิ่นก็มีตัวเลข
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พีหน้านะครับผมนะ กับปู่ขุนหาญ จะมาขอโชคขึ้นนะครับงวดงวดนี้ผมสำหรับนี้
บ่ฮู้ว่าเป็นเลขเพิ่นเขียนไว้เพื่อบ่งบอกถึงหยังเนาะครับทางพ่อค้า
สวัสดีครับผม
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
หัวหมูเขียงหมูเพิ่นเขียนมาเพิ่นล่ะครับ
สวัสดีครับเกียรติสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีนะ
ค่ะ
สวัสดีครับบ่าวชัยสวัสดีครับ
นะครับผม นี่ครับ
สบายดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะหวัดดีบ่าวไส้
นะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
หวัดดีบ่าวเขียดค่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
คือว่าเขาเว้น
คืออยู่ครับผม
เด้อ
ครับ
ผม
แมนแมนแมนเอาละ
ไปใส่ของ
เดี๋ยวผมว่าเขาเขาจะเอาน้ำน้ำในไหหน้าเขาอีกเลยเดี๋ยวมาล้าง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ กราบลาปู่ขุนหาญ กลับป่านนะครับ ล่า เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับหรือว่าทั่วโลกนะครับ
คือว่าไง
ขอให้สุขภาพ
แม่ผม
กายสุขภาพใจแข็งแรง
ยางมันเที่ยวเดียวของ
ขอให้รับโชค ปังๆรวยๆกันสุขุสุขคนนะครับท่านผู้ชม เดินทางใกล้ๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ